สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา สุข
ฉันถึงต้องทำอย่างนี้อย่างนั้น แต่เราอยากให้เด็กๆได้มีที่ทางในการที่จะส่งสัญญาณว่าฉันมีความสุขที่จะทำอะไรเพื่อใครได้บ้าง แล้วก็ในความสุขที่ฉันจะทำอะไรเพื่อใครนั้น มันก็คือความสุขที่ใครทำใครก็ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเป็นค่าย SOS เนี่ยค่ะ รัฐบาลก็ห่วงใยปัญหาเยาวชนอย่างมากเลยนะคะ เป็นความห่วงใยที่พยายามที่จะหาทางออก จากสิ่งที่เรามองเห็นปัญหาในหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ย เราพบว่าเด็กๆเนี่ยเป็นทั้งเหตุและผลในปัจจุบันขณะที่เราจะต้องใช้โอกาสนี้เรียนรู้แล้วก็ส่งไม้ผลัดให้เขาอย่างชนิดที่ทำให้เขาเนี่ยพึ่งพาตัวเองให้ได้เร็วที่สุด เมื่อรัฐบาลมีดำริอย่างนี้เนี่ยก็พาคณะผู้ที่ทำงานเรื่องเด็กเนี่ยมาหาแม่ที่เสถียรธรรมสถาน แล้วก็บอกว่าช่วยถอดความรู้ให้หน่อยเพราะเราทำงานเรื่องเยาวชนอยู่นะคะ ไม่สามารถโคลนนิ่งแม่ชีศันสนีย์ได้ แต่ว่าถอดความรู้จากการทำงานของเราในเรื่องของคุณธรรม จริยธรรม ให้คนเนี่ยงดงามได้จากภายใน แล้วก็พึ่งหัวใจของตัวเองได้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ คือวันที่เราได้เริ่มต้นที่จะชวนผู้นำเยาวชนที่มีจิตอาสาจากทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ เป็นจำนวนประมาณ 200 กว่าชีวิตนะคะ แล้วก็มีอาสาสมัครที่ทำงานในฐานะของมีจิตอาสาเนี่ยค่ะ เข้ามารวมตัวกันประมาณ 300 คน ในโอกาสที่มารวมตัวกันเนี่ย เราเรียกว่าแคมป์หรือค่าย เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา SOS ก็คือ Seeds of Spirituality ซึ่งเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มันมีอยู่ในใจของคนทุกคน พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งเสมอว่าในใจของเราทุกคนเนี่ยมีเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารดน้ำพรวนดินเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา เราจะพึ่งร่มเงาแห่งโพธินี้ได้ แม่จึงใช้วิธีการอันนี้ค่ะ ออกมาถอดความรู้แล้วก็เชิญเด็กๆมาจากทุกภูมิภาคของประเทศไทย แล้วตอนนี้เนี่ยเด็กๆได้ถอดรหัสการมีชีวิตที่พึ่งพาตัวเองได้นะคะ ออกมาแล้วก็ไปทำงานพร้อมที่จะรับใช้ผู้อื่น ตอนนี้เด็กๆก็ส่งสัญญาณเข้ามา แม่ดีใจมากที่เด็กๆจะได้มีโอกาสใช้เวทีของสวพ91ได้ส่งสัญญาณที่เข้าไปทำงานรับใช้ใครได้บ้างค่ะ
นะคะนั่นก็คือเสียงของคุณแม่ชีศันสนีย์นะคะที่วันนี้เป็นวันแรกนะคะของ SOS Station นะคะที่เราจะได้เปิดเวทีตรงนี้ล่ะค่ะนะคะสำหรับเด็กเยาวชนนะคะที่ต้องการนะคะที่จะช่วยเหลือตัวเองกันก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณเจนะมีเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้คุณชัยชนะส่งไมโครโฟนให้แม่
อ๋ออ๋ออ๋อเหรอคะโอเคค่ะ
แม่จะขอลุยไปเลยนะคะจริงๆแล้วในค่าย
ค่ะ ค่ะ
SOS เนี่ยนะคะมีอาสาสมัครที่เข้ามาทำงานทั้งอาสาสมัครแบบมืออาชีพแล้วก็อาสาสมัครที่แบบว่าเป็นทีม
ค่ะ
SOS ทีมตั้งแต่อายุประมาณสักไม่ถึง15นะคะเข้ามาอยู่รวมกันจากเด็กกว่า15สักเล็กน้อยไปจนถึง25เนี่ยเขาทำงานอย่างชนิดที่เรามองเห็นสิ่งมหัศจรรย์ในตัวของเด็กๆได้เลย
อ๋อ เหรอคะ ค่ะ อืมค่ะ
เวลาที่เด็กเขาเปิดใจเรียนรู้กันฟังกันคุยกันเนี่ยนะคะเด็กเขาสื่อสารกันได้ดี
ค่ะ
แล้วพอเขาเริ่มมีมิติของการแข็งแรงภายในจิตใจเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาเริ่มบอกว่าเขาเป็นไทยละ เขาไม่เป็นทาสของอารมณ์ไม่เป็นทาสของค่านิยมในลัทธิของบริโภคนิยมไม่เป็นทาสของการ
อืม
ใช้ชีวิตที่มันสัมสอนทางเพศไม่เป็นทาสของ
ค่ะ
ค่านิยมในการอยู่กันอย่างเบียดเบียนในภาษารวมๆนะคะ
อืมค่ะ
และเด็กๆเขาก็ชื่นชมยินดีในกันและกันตอนนี้ค่ะเราใช้วิธีการที่จะให้เด็กๆเนี่ยทำงานในสังคมนี้อย่างคนที่จะกตัญญูต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าเยาวชนคนหนุ่มสาวของเราเป็นหนึ่งในมหาชนชาวสยาม
อืม
เราจึงอยากจะบอกว่าถ้าเรารักพ่อเราอย่าเพียงพูดว่าเรารักพ่อ
ค่ะ
แต่ถ้าเรารักพ่อเราจงเป็นคนไทยที่ไม่หนักแผ่นดิน
อืม
เป็นคนไทยที่จะเรียนรู้ว่าเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราทำให้สังคมไทยนะคะหรือสังคมโลกนี้เนี่ยสงบเย็นจากภายในจิตใจของเราและเป็นประโยชน์ร่วมกันได้
อืม
แม่จึงมองว่าเป็น วาระ มหามงคลอย่างยิ่งหรือเปล่าที่พวกเราจะให้เด็กๆเนี่ยออกมาแก้ปัญหาเยาวชนในกาละที่จะมีโอกาสใช้แรงบันดาลใจที่เด็กๆได้มีความกตัญญูต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะจากวันที่5ธันวาคมนี้ไปจนถึงวันที่5ธันวาคมปีพุทธศักราช
ค่ะ
2549 เราจะทำได้ไหมว่าแผนที่ความดีที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้60ล้านคน
อื
60 ล้านความดี
ม ค่ะ
ใน60ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะ ครองสิริราชสมบัติเนี่ยใน60ปีที่บอกว่าพระองค์จะครองแผ่นดินโดยธรรม
ค่ะ
เพื่อความสุขของมหาชนชาวสยามและเราเป็นหนึ่งในมหาชนชาวสยามเราจึงมีชีวิตที่จะกลับมาตระหนักรู้เท่าทันปัจจุบันขณะเป็นมนุษย์ที่แท้ไม่เป็นแค่เหยื่อของอารมณ์
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำความดีความงามเป็นการถักทอความดีความงามนี้ร่วมกันที่จะถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการลงมือกระทำค่ะ
อืมค่ะคุณแม่คะในค่ายเนี่ยค่ะเรามีกิจกรรมอะไรที่จะให้น้องๆเนี่ยได้ ช่วยเหลือหรือว่าส่งเสริมในเรื่องของพลังหรือว่าภูมิของตนเองเนี่ยไม่ให้เป็นทาสนะคะต่ออาจจะเป็นพวกสิ่งยาเสพติดทั้งหลายหรือว่าปัญหาสังคมต่างๆที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้เรามีกิจกรรมอะไรที่ส่งเสริมให้เด็กๆได้ทำในค่ายบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ในค่าย SOS เนี่ยนะคะจะใช้วิถีชีวิตประจำวันที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้ตามดูตามรู้ตามเห็นสภาวะจิตของเขา
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นค่ายที่โดดเด่นมากในเรื่องของการดูจิตรู้จิตให้ติดต่อนะคะและเนื่องจากว่าการที่เด็กเนี่ยมีทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวเพราะมีวิถีชีวิตอย่างนี้ชัดเจนเด็กๆจึงสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของชีวิตที่ถอดรหัส
อืม ค่ะ
SOS ว่ากว่าจะมาเป็นชั้นในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาได้ผ่านอะไรเขาได้มีอะไรเขาได้ขาดอะไรแต่ในความมีและความขาดนั้นมันทำให้เขายังมีโอกาสหรือจัดกระบวนการแห่งการเรียนรู้ที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจของการที่จะมีชีวิตที่จะออกมารับใช้ผู้อื่น เพราะฉะนั้นเราจึงถอดรหัสเราเรียกว่า KM KM ก็คือมันเป็น knowledge management ซึ่งตอนนี้มีกฤษฎีกาว่าในทุกองค์กรทุกการทำงานของภาครัฐเนี่ยจะต้องถอดรหัสความรู้อันนี้ออกมาเพื่อเป็นการทำให้เห็นว่าคนหนึ่งคนที่มาเป็นคนที่มีชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบที่จะทำอะไรให้ใครได้บ้างนั้นเนี่ยเขาได้ผ่านประสบการณ์ของการเลี้ยงดูอย่างไรมีพ่อแม่ที่ให้โอกาสในการเลี้ยงดูอย่างไรเขามีความรักที่ทำให้เขารู้จักที่จะรักคนอื่นอย่างไรแล้วก็ถอดรหัสอันนี้ออกมาจากการพูดคุยกันใน6วันก็คือ 1พ่อแม่หรือสถาบันครอบครัวต้องส่งเสริมอย่างไร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และความรักที่ทำให้เขารักคนอื่นเป็นความรักนั้นต้องมีความสุขที่จะรักอย่างไรไม่ใช่ว่าเขาเนี่ย จะเลือกรักคนไหนน่ารักก็รักแต่เขาจะต้องมีความสุขที่จะรักแม้สิ่งนั้นไม่น่ารักแต่เขามีความสุขที่จะรักเขาจึงสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะรักคนอื่นได้อย่างไม่เลือกปฏิบัติ
อืม ค่ะ
แม้คนนั้นไม่น่ารักแต่ความสุขที่จะรักจะมีอยู่ในหัวใจของเยาวชนคนหนุ่มสาวนี้ค่ะ
ค่ะคุณแม่คะเมื่อสักครู่นี้เห็นพูดถึงระยะเวลาในการที่จะ อาจจะมีจัดกิจกรรมหรือว่าการถอดรหัสความรู้ให้กับเด็กๆเนี่ยเห็นบอกมีระยะเวลาด้วยเหรอคะในการเข้าค่ายในแต่ละครั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะเรา
ค่ะอยากให้คุณแม่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
7 วัน 6 คืนนะคะในคืนแรกเนี่ยเราให้เด็กๆเขาเฝ้าสังเกตตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติเราจะสอนเด็กๆว่ามีคนจำนวนมากมายเลยที่ทำดีแล้วทุกข์เพราะติดดี
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ยึดดีถือดีอวดดีเมาดีหลงดี ดีของฉันต้องดีกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเด็กๆที่มาอยู่ที่เนี่ยถ้าจะทำความดีต้องรู้นะว่าที่สุดของดีคือต้องปล่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันแรกๆเด็กๆก็จะอกหักกับความดีของตัวเองนะคะเพราะว่าคุณยายก็ให้เด็กๆคือแม่ชีศันสนีย์เนี่ยเป็นคุณยายจ๋าของเด็กๆกันนะคะก็จะให้เด็กๆก็เป็นธรรมชาติที่สุดแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาเด็กๆร้องไห้คุณยายก็จะเป็นกระจกสะท้อนเข้าไปส่องให้เขาเห็นว่าที่เขาร้องไห้อยู่เนี่ยเพราะว่าเขาคิดว่าดีของเขาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ <chuckles> ค่ะ อืม
มันไม่เป็นอย่างใจเขาใช่ไหม
ค่ะ
เขาคิดว่าดีของเขาเนี่ยดีกว่าคนอื่นใช่ไหมเพราะเขาคิดว่าดีของเขาเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่คนอื่นต้องรู้ใช่ไหมเขากำลังอวดดีใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะคือวันแรกๆเราจะเรียนรู้กันเรื่องเหล่านี้ และในที่สุดเด็กๆก็รู้ว่าโอ้ใครทำดีแล้วรู้ว่าดีเนี่ยมันไม่ทุกข์หรอกถ้ามันไม่ยึดดีมันไม่ถือดี
อืม ค่ะ ค่ะ
มันไม่อวดดีมันไม่เมาดีเขาก็เริ่มต้องปล่อยดี
อื
นั้นเด็กๆก็จะได้วิถีชีวิตในการตอนเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเป็นกระจกที่ส่องสะท้อนเข้าไปให้เด็กๆเห็นว่าเธอมี
ม
24 ชั่วโมงอันใหม่เอี่ยมนะเธอสามารถที่จะรักษาจิตดูจิตรู้จิตที่ติดต่อได้
ค่ะ อืมค่ะ
ในทุกๆการกระทำนะค่ะอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่พวกเราเองนะคะให้โอกาสกับเด็กๆในการเฝ้าสังเกตค่ะ
ค่ะเริ่มแรกโครงการของเรานี่คือรับเด็กมาเข้าค่ายตอนนี้มีอยู่ประมาณสักเท่าไหร่แล้วคะ
ประทานโทษค่ะแม่ไม่ได้ยินค่ะพูดอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะไม่ ค่ะอยากจะเรียนถามว่าตอนนี้โครงการของเราเริ่มแรกเนี่ยมีเด็กเข้าค่ายเนี่ยรุ่นแรกๆเลยตอนนี้มีประมาณเท่าไหร่นะคะ
รวมทั้งพี่เลี้ยงในค่ายด้วยเนี่ย 300 คนค่ะ
ค่ะ 300 คนนะคะก็คือ300คนนี้ก็คือจะ มีการทำกิจกรรมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยและหลังจากนั้นล่ะคะเรามีการ ได้เด็กเข้ามาที่ค่ายกลับเข้ามาใหม่หรือเปล่าคะ
จาก ค่ะ จากนั้นเนี่ยนะคะเมื่อเราได้มีโอกาสที่จะทำค่าย SOS ใน 7 วันนี้แล้วเนี่ยเด็กๆก็สร้าง SOS Network
อ๋อ
ทุกคนเนี่ยจะไปขยายเครือข่ายของตัวเองในชุมชนที่เด็กๆมีอยู่นะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็เด็กในค่ายนี้มาจากทุกศาสนา
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเราจะมีเพื่อนพุทธเพื่อนคริสต์เพื่อนอิสลามที่เด็กๆเนี่ยเขารู้จักกัน
ค่ะ
ปัญหาของเราเนี่ยคือเด็กไม่ทำความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเด็กๆเริ่มมี
อืม
network ทันทีที่ค่ายยังไม่ได้จบลงเขาระดมว่าจากคนใน300คนเนี่ย
ค่ะ
network เกิดขึ้นได้อีกกี่คนเขาก็มี network อีก
อื ม
500,000 คนทันที
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็คือเข้ามาฝึกในค่ายเรียบร้อยแล้วแล้วออกไปเนี่ยก็จะมี network หรือว่าเครือข่ายของเขาเนี่ยกันเองในแต่ละชุมชน
ใช่ค่ะและในทุกศาสนาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
จากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะให้เด็กๆเนี่ยค่ะได้มีที่ทางที่จะแสดงเวทีที่จะแสดงความดีความงามและความจริงของเขาใน SOS Station
อื
ก็คือสถานีแห่งความดีความงามและความจริงที่เด็กๆได้มีชีวิตที่จะออกไปใน
ม ค่ะ
step แรกก็คือยอมตนให้คนใช้
ค่ะ
step ที่สองก็คือกล้าฝึกตนที่จะใช้คนก็คือไปทำงานบวก
อืม ค่ะ
แล้วเราก็จะให้เด็กๆเนี่ยมีเวทีให้มากขึ้นที่จะอาสาออกมาทำงานเพื่อสังคมเพื่อแผ่นดินโดยไม่รอให้ใครใช้ค่ะ
อืม
เราก็จะเป็นพี่เลี้ยง
ค่ะ
SOS Station ก็จะเป็นพี่เลี้ยงที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยมี network ที่ออกไปมากกว่าประเทศไทย
อื
ก็จะใช้วิธีการการทำงานซึ่งแม่เองได้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำงานเยาวชน
ม ค่ะ
ในทุกภูมิภาคของโลกนี้ก็จะเชื่อมโยงมี network กับนานาชาตินะคะ
ค่ะ
ที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้เห็นว่าเพื่อนของเราในศาสนาและวัฒนธรรมที่แตกต่างนั้นเนี่ยเขาก็มีจิตอาสาอย่างไรค่ะ
อื ค่ะอย่างที่คุณแม่ได้เรียนให้ทราบแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเด็กที่เข้าค่ายเนี่ยจะนับถือศาสนาใดก็ได้นะคะสามารถเข้าค่าย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เวลาที่เราจะนอนกันค่ะเวลาที่เราจะนอนกันในทุกๆวันนะคะเราก็จะมาภาวนาในศาสนาที่แตกต่างเด็กๆก็ได้เรียนวัฒนธรรมที่แตกต่างเช่นในศาสนาคริสต์เนี่ย
ไม่มีการแบ่งแยกนะคะ อ๋อ ค่ะ
เพื่อนในคริสตศาสนาก็จะเข้าถึง ความเชื่อในพระเจ้าพวกเราชาวพุทธก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างแต่ก็เคารพในความเชื่อที่แตกต่างด้วยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เพื่อนในศาสนาอิสลามเนี่ยก็เข้าถึงวัฒนธรรมที่จะเข้าไปเคารพพระอัลเลาะห์ในหัวใจพวกเราเนี่ยก็มองเห็นความแตกต่างแต่ใจเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ
ค่ะ อืมคุณแม่คะเราจำกัดอายุไหมคะสำหรับเด็กที่จะเข้าค่ายในครั้งนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่อายุ15ถึง25ค่ะ
ค่ะก็คือประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับใครที่สนใจล่ะคะคุณแม่
แม้ว่าคนที่สนใจลองติดต่อเข้าไปใน SOS ใน www นะคะ
ค่ะ ค่ะ
www.sosstation.org จะเห็นการสื่อสารของเด็กๆที่เขาเข้าค่ายว่าเขาชวนกันทำอะไรบ้างนะคะแล้วก็เชื่อว่าจากนี้ไปสวพ91เนี่ยค่ะจะเป็นสถานีหรือเครือข่ายที่เด็กๆจะได้โทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเขามีความสุขอะไรที่เขาออกไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทำอะไรที่ไหนอย่างไรเราก็เป็นเวทีร่วมกันที่จะส่งเสริมให้เด็กๆของเราเนี่ยอาจหารโดยธรรมที่จะออกไปรับใช้ผู้อื่นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะก็เป็นโครงการที่ดีเลยแล้วคิดว่าหลายคนเนี่ยคงจะสนใจยังไงก็เข้าไปดูในเว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะคะจะมีรายละเอียดให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีภาพกิจกรรมด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่จี
ในวันที่ 21 เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะเปิดตัว sosstation.org เนี่ยอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะมีรูปแบบที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะบันทึกความดีได้เรียนรู้ความดีกับคนอื่นได้เป็นแรงบันดาลใจของเราแล้วก็อาจจะมีคีโนตจากเราออกไปทุกวันนะคะเช่นวันนี้เด็กๆดูแลจิตใจตัวเองดีแล้วหรือยังรู้ใช่ไหมว่าทุนของชีวิตคือจิตที่ไม่ขุ่นมัวถ้าเด็กๆสามารถที่จะทำให้
ค่ะ อืม
sosstation.org เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษที่เขาจะได้ศึกษาธรรมรู้ธรรมเพื่อจะมีชีวิตที่ก้าวหน้าแล้วก็ใช้ความก้าวหน้านี้เนี่ยนะคะทั้งทางมิติทางจิตใจแล้วก็ความเข้มแข็งทางสังคมได้เราก็เชื่อว่า
ค่ะ
เด็กๆเนี่ยจะถักทอเป็นผืนพรมที่ห่มโลกได้โดยการทำความดีร่วมกันค่ะ
อืมทราบว่าในช่วงที่มีการเข้าค่ายเนี่ยค่ะเราใช้เวลาพอสมควรคือประมาณสัก7วัน6คืนอย่างที่
ใช่ค่ะ
คุณแม่ได้เรียนให้ทราบกันแล้วแล้วในช่วงเปิดเทอมนี่มีปัญหาไหมคะ
ค่ะ เด็กๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาใช้วิธีการทำงานอยู่ในชุมชนและโรงเรียนของเขานะคะเพียงแต่ว่าเรามีการ
อืมค่ะ
cross media ก็คือใช้สื่อทั้งหมดเนี่ยค่ะทำให้เกิดการเรียนรู้ต่อไปเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้เนี่ยได้ยังติดต่อกันอยู่เช่นเรามีรายการวิทยุนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคลื่น AM ที่ชื่อว่าสาวิกานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา
อืม
เรามีคลื่นวิทยุของสวพ91นะคะ
ค่ะ
ในวันอาทิตย์ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา
ค่ะ
เรามีรายการโทรทัศน์ที่ชื่อว่าธรรมะสวัสดี ทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 2 นาทีเนี่ยที่จะเป็นคีโนตให้เด็กๆรู้ว่าความดีที่ปล่อยดีเป็นอย่างไรในโมเดิร์นไนน์นะคะ
อืม ค่ะ
ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่ช่อง 9 ก่อน 7 นาฬิกา 2 นาทีนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เราใช้ช่อง 3 เป็นเครือข่ายนะคะแล้วก็เรามีนิตยสารสาวิกาที่ออกทุกเดือนซึ่งนิตยสารสาวิกาฉบับถอดรหัส
อืม
SOS เนี่ยถ้าท่านผู้ฟังที่อยู่ทางสวพต้องการนะคะส่งข่าวเข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะทำยังไงคะ ค่ะ
เราจะพิมพ์แล้วก็จะแจกให้เพื่อเป็นการถอดรหัสความรู้ร่วมกันแล้วก็อยากจะเชิญชวนเด็กๆที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เรามี
อืม
SOS หลายคนที่กำลังฟังสวพ91จะโทรเข้ามาช่วยกันทำให้เรามีSOS Radio ตรงนี้นะคะพูดคุยกันอย่างไรก็เชิญชวนเด็กๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็คือจากนี้ไปนะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะทุกอาทิตย์เลยทีเดียวค่ะเราจะเปิดสายด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับเยาวชนที่ต้องการที่จะมาพูดคุยกันในรายการตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาก็ขอเชิญชวนผ่านตรงนี้เลยสำหรับใครที่ฟังเราอยู่นะคะในขณะนี้ซึ่งโครงการนี้เนี่ยคุณแม่ชีได้ตั้งเป้าบ้างไหมคะว่าจะ
ค่ะ ค่ะ
มีน้องๆเยาวชนเนี่ยที่เข้าค่ายแล้วก็เป็นเครือข่ายของเราเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่คะ
ไม่คิดว่า SOS Network เนี่ย ควรจะเป็นเครือข่ายของพวกเราทุกคนนะคะถ้าเรามีประชาชนคนไทยเนี่ย60
ค่ะ
ล้านคน
ค่ะ
ก็ต้องเป็น60 ล้านความดีที่จะถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม ค่ะ
ในปีที่เป็นมหามงคลสิริราชสมบัติที่พระองค์ได้มีโอกาสทำงานในฐานะของพระมหากษัตริย์ที่รับใช้อย่างไม่มีชนชั้นวรรณะแม่จะใช้วิธีการอธิบายอย่างไรแม่คิดว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงพระมหากษัตริย์เท่านั้น
ค่ะ
แต่พระองค์เป็นครูทางจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนที่ทำงานอาสารับใช้ผู้อื่นเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีครูที่ยิ่งใหญ่ที่ทำงานมา60 ปีเนี่ยเราควรจะเฉลิมฉลองสิ่งนี้ด้วยความกตัญญูของพวกเราที่จะออกไปรับใช้ผู้อื่นหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
network เนี่ยมากเท่าไหร่ก็ดีกับสังคมไทยเรามากเท่านั้นล่ะค่ะ
ยิ่งมีมากนะคะก็จะเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากขึ้นเท่านั้นด้วยนะคะที่ว่าใครที่สนใจเนี่ยก็อย่าอยู่เฉยๆนะคะก็รีบเข้ามาในเครือข่ายของเราเพื่อที่จะเป็นแนวร่วมนะคะในการต่อต้านความไม่ดีแต่สร้างความดีไว้ให้กับส่วนรวมกันเยอะๆเลยทีเดียวนะคะคุณแม่คะทราบว่า
ค่ะ
ค่ายที่คุณแม่จัดทำขึ้นเนี่ยก็คือจะฝึกน้องๆเนี่ยอยู่ที่เสถียรธรรมสถานเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆเข้ามาสร้างชุมชนชั่วคราว
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อ๋อ
และเขาก็กลับไปถอดรหัสความรู้ที่ได้จากชุมชนชั่วคราวนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ อื
ไปทำงานในวัฒนธรรมที่แตกต่างในศาสนาที่แตกต่างนะคะในความเชื่อที่แตกต่างแต่ว่าใช้หัวใจ
ม ค่ะ
ที่กระทบและไม่กระเทือนเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นการทำงานที่จะตรวจสอบตัวเองนะคะซึ่งเราก็เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยใช้ความแตกต่างแต่สามารถมีความรักและความสามัคคีรู้รักสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันได้มองว่าเพื่อนทั้งผองเป็นพี่น้องกัน
อืมค่ะ ค่ะ อื
มนุษย์ทุกคนเป็นพี่น้องกัน
ม ค่ะ
โลกทั้งผองเนี่ยไม่ใช่ของเราแต่เป็นของที่เราควรจะต้องกตัญญูแล้วก็รู้คุณในโอกาสที่เราได้มาเพื่อที่จะใช้โอกาสนี้เป็นไปเพื่อความสงบเย็นโลกภายในแล้วก็เป็นประโยชน์เป็นโลกภายนอกแม่อยากขอเชิญชวนให้เด็กๆที่กำลังฟังสวพ91ที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
SOS ที่ได้มีโอกาสเข้าค่ายแล้วลองส่งเสียงสัญญาณเข้ามาในช่วงเวลาที่เหลือดูซิว่า
ค่ะ
เด็กๆฟังอยู่หรือเปล่าและเด็กๆกำลังจะสื่อสารกันอย่างไรนะคะ
อืมค่ะนะคะก็เชิญได้เลยทางเราก็เปิดสายอยู่แล้วนะคะทาง 1644นี่เป็นหมายเลขโทรศัพท์โทรฟรี10คู่สายอัตโนมัตินะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คุณแม่คะอยากจะเรียนถามคุณแม่สักนิดหนึ่งว่าถ้าเราได้เครือข่ายกันเยอะๆเนี่ยถ้าเรามองภาพรวมนะคะว่าอาจจะได้ถึง60ล้านคนก็ได้นะคะจะปีนี้ปีไหนหรือปีถัดไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้อะไรนะคะจากเครือข่ายที่ว่านี้บ้างคะที่เห็นเป็นรูปธรรมเลย
มันเป็นเครือข่ายการทำความดีที่ฝึกที่จะปล่อยดีมันเป็นมิติทางสติปัญญาด้วยที่จะทำความดีอย่างชนิดที่เราจะไม่ทุกข์เพราะการคิดว่าดีของเราดีกว่าดีของคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเครือข่ายเนี้ยมันจะค่อยๆเขาเรียกบ่มเพาะเนี่ยกระเทาะตัวตนของคนทำความดี
ค่ะ
ที่จะไม่ทุกข์เพราะการยึดดีแล้วมันก็จะแตกหน่อแม่เชื่อว่าหน่อพันธุ์ที่เราฝึกให้เด็กเนี่ยนะคะได้ลดตัวตนลดความอหังการและเห็นคุณค่าในตัวเองออกไปทำงานบวกกับคนอื่นเพราะการที่เด็กหนึ่งคนบวกกับเด็กหนึ่งคนเนี่ยผลมันมหาศาล1 บวก
ค่ะ
1ไม่ใช่2แต่1บวก 1เนี่ยนะคะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นถึงการรวมพลังเพราะฉะนั้นการรวมพลังเนี่ยมันจึงมีผลต่อโลกอย่างมหาศาลนะคะเมื่อเราได้มีโอกาสบ่มเพาะแตกหน่อแล้วเนี่ยการต่อยอดที่รัฐบาลไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลไทยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
network ของเราเนี่ยมาจากทุกสีผิว ทุกความเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยในรัฐบาลต่างๆที่เขากำลังสนับสนุนให้เยาวชนของเขาเนี่ยทำงานเพื่อที่จะเป็นต้นกล้าอาสาสมัครในวัฒนธรรมของเขาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นการต่อยอดให้โลกใบนี้มันไม่ต้องมีสงครามอะค่ะ
อืม
มันจะไม่มีความขัดแย้งทางศาสนา
ค่ะ
มันจะไม่มีความขัดแย้งทางวัฒนธรรมทางสีผิวแต่ว่าในทุกวัฒนธรรมและทุกสีผิวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
สามารถเข้าใจกันได้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ค่ะ
อืมนะคะก็คืออยากจะให้ ทุกชาตินี่แหละไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็แล้วแต่แต่เราใช้เด็กเนี่ยแหละนะคะในการที่จะ ช่วยกันประสานนะคะให้เป็นหนึ่งใจเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ ค่ะ แม่คิดว่าอาจจะมีเด็กหลายๆคนนะคะที่อยากจะโทรเข้า
ค่ะ ค่ะ
ลองให้โอกาสเด็กคนอื่นๆเพราะว่าแม่คิดว่าเขาตื่นเต้นกับสวพ91นะคะ
<laughs> อาจจะเป็นเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นนี่เห็นเขาบอกว่าเราจะเริ่มอะไรเนี่ยมักจะยากสุดๆแล้วแต่ถ้าผ่านไปแล้วตรงจุดนี้เนี่ยถ้าน้องใช้เวทีตรงนี้ครั้งที่2ครั้งที่3นี่คงจะง่ายขึ้น
แม่คิดว่านี่คือเวทีแห่งการเรียนรู้ของเด็กๆมันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นที่ไม่ลงมือทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะเรียนรู้ที่จะใช้ตรงนี้เป็นโอกาสในการแลกเปลี่ยนนะคะเขาก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่กับพวกเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรขลุกขลักละค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีแต่การเตรียมตัวที่มีจิตที่จะทำงานนี้อย่างคนที่ไม่ขุ่นมัวซึ่งแม่คิดว่าเด็กๆเขาได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้อยู่ค่ะ
ค่ะเผอิญว่าเวลาเรามีน้อยเหลือเกินค่ะคุณแม่คะพูดคุยแป๊บเดียวเวลาก็จะเข้าสู่ช่วง 11 นาฬิกาจะหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ หมดแล้ว ค่ะค่ะ
สุดท้ายคุณแม่อยากจะสรุปอะไรสำหรับโครงการนี้บ้างไหมคะ
ค่ะแม่คงจะใช้โอกาสนี้เนี่ยนะคะเชิญชวนท่านที่กำลังฟังสวพอยู่ว่าการฟังหัวใจของเราเองเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดถ้าเรามีโอกาสในระหว่างวันนะคะอย่าลืมฟังหัวใจของเราถ้าเราเห็นว่าหัวใจของเรากำลังร้องบอกว่าอะไรขอให้เมตตาต่อหัวใจของเราถ้าเราสามารถที่จะเมตตาต่อหัวใจของเราได้เราจะเรียนรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้อย่างที่เรามองโลกอย่างที่โลกเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่มองโลกอย่างอึดอัดคับข้องเพราะเราอยากให้โลกเป็น แต่เราจะเข้าใจโลกแต่ในขณะที่เราเข้าใจโลกนั้นเนี่ยเราก็มีปัญญามากในการที่จะอยู่กับโลกอย่างมีกระบวนการแห่งการเรียนรู้ที่จะไม่ทุกข์เมื่อเราไม่ทุกข์โลกภายในไม่ทุกข์ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไรนะคะหัวใจ ในการที่จะแก้ปัญหากับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นมันเป็นปัญญาทั้งหมดแม่จึงให้กำลังใจว่าถ้าเราเนี่ยกำลังมีเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา
ค่ะ
ไม่ต้องเข้าค่าย SOS ก็ได้แต่การที่เราได้เฝ้าสังเกตและรดน้ำพรวนดินกระบวนการแห่งการเรียนรู้ในหัวใจของเราไม่ว่าเราจะอยู่กับอะไรไม่ว่าเรากำลังจะอยู่ในสิ่งที่มันอาจจะเรียกว่าปัญหาก็ได้แต่ปัญหานั้นเป็นปัญญากับเราได้เสมอ เราดูแลเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาในหัวใจ ได้มากเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็จะได้ร่มเงาแห่งเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาที่เติบโตเป็นต้นกล้าใหญ่ ทั้งนั้นและการทำงานโดยปัจเจกชนที่เริ่มต้นจากตัวเราเนี่ยจะมีผลเป็นมหภาพเป็นภาพกว้างของสังคมอย่ารู้สึกท้อถอยต่อปัญหา แต่จงเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นมาดูแลหัวใจของเราไม่ว่าสังคมจะเป็นอย่างไรหัวใจของเราจะไม่ทุกข์แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ network เนี่ยมันจะเป็น inner net ก็คือ network ภายใน เป็นลักษณะของการดูแลจิตใจของเราโดยปัจเจกชนเราดูแลจิตใจของเราแต่มีผลเป็นมหภาคขอเชิญชวนเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ได้เข้ามาส่งสัญญาณเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญานี้ว่าคุณไปทำอะไรที่ไหนและในสิ่งที่ทำนั้นคุณได้เรียนรู้อะไรแล้วก็ใช้สถานีนี้เป็น SOS Station แบบชนิดที่เรียกว่าทำให้เกิดความดีความงามและความจริงในโลกนี้ขอให้เด็กๆเป็นอนุสาวรีย์แห่งความดีความงามและความจริงที่จะทำงานสังคมไทยเนี่ย ที่น่าอยู่เป็นสังคมที่มีตัวเองเป็นเพื่อนและมีเราเป็นเพื่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะก็หวังว่าคงจะมีเครือข่ายนะคะตรงนี้เพิ่มมากขึ้นกันทุกๆวันเลยนะคะวันนี้ต้องขอกราบนมัสการคุณแม่มากนะคะที่ให้ความรู้แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวเรื่องของเครือข่ายของเราอย่าง SOS นะคะที่จะมีขึ้นต่อๆไปนะคะโดยเฉพาะเราจะเปิดเวทีตรงนี้กับทางสวพ91ในช่วงของ SOS Station ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ 10 น.ถึง 11 น.วันนี้กราบนมัสการคุณแม่ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะธรรมสวัสดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ